โฟกัส สวนแสบชาวเน็ต ไม่จบรัฐศาสตร์ยังเป็นนายกได้ สาม ธันวาคม หกสาม โฟกัส จีระกุล นักแสดงชื่อดังที่สนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตย ได้โพสต์เฟซบุ๊กถ่ายทอดสดพาทัวร์รัฐสภาหลังใหม่ โดยเขียนบอกว่า พาทัวร์รัฐสภาใหม่ ครั้งก่อนอยู่แค่แยกเกียรติกาย ครั้งนี้ได้อยู่ในรัฐสภาแล้วจ้า โดยเธอกล่าวว่า เธอได้รับการแต่งตั้งจากคณะอนุกรรมาธิการศึกษาอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมและ อีสปอร์ต สภาผู้แทนราษฎร ให้นั่งตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ และได้เข้าร่วมการประชุมด้วย หลังจากข่าวได้ปรากฏ ชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาให้กำลังใจและชื่นชมในความเก่ง และบอกว่าเธอต้องทำหน้าที่ได้ดี แต่ก็มีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย แสดงความเห็นบนทวิตเตอร์ว่า บ้านเมืองเป็นของเด็กเล่นหรอ เอาใครก็ได้มาเป็นอนุกรรมการ และโฟกัสก็ยอมรับเองว่าไม่มีความรู้มากพอ เมื่อโฟกัสได้เห็นข้อความนี้จึงตอบกลับไปว่า ความรู้มีไม่พอ แต่ก็พร้อมจะเรียนรู้ ไม่ใช่อยู่มาหกปีแล้ว ไม่เรียนรู้อะไรเลย เมื่อบรรดาแฟนคลับของโฟกัสเห็น ต่างเข้าไปให้กำลังใจ โดยเข้าไปแก้ต่าง และบอกให้โฟกัส อย่าไปสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ที่บั่นทอนกำลังใจเหล่านั้น และบางคนก็ระบุว่า เอาอะไรมาก เจ้าของเว็บพนันยังนั่งอนุกรรมการได้เลย และบางข้อความถึงกับตำหนิว่า โฟกัส คือตัวอย่างของคนโง่ แค่เสียงดังก็มีที่ยืนแล้ว ทุกวันนี้คุณวุฒิคุณสมบัติอะไรไม่จำเป็น น่าอายไม่ได้ดูฉลาดเลย ซึ่งก็ทำเอาโฟกัส สวนกลับไปแบบแสบๆว่า คนไม่ได้จบรัฐศาสตร์ยังเป็นนายกได้ ทำไมหนูจะเป็นอนุกรรมาธิการเกมไม่ได้คะ ปลอ ถ้าเรื่องเกมหนูน่าจะฉลาดกว่าพี่นะคะ ความรู้มีไม่พอ แต่ก็พร้อมจะเรียนรู้ ไม่ใช่อยู่มาหกปีแล้วไม่เรียนรู้อะไรเลย ไม่ฉลาดเลยนะคะ ที่ไม่เคยสงสัยกับภาษีที่เสียไป ว่าถูกนำไปใช้กับอะไรบ้าง ทั้งนี้โฟกัสมีความสนใจในการเล่นเกมและเป็นเกมเมอร์ มีการสตรีมเกมอยู่บ่อยครั้ง และคณะกรรมาธิการคณะนี้ประกอบด้วยบุคคลหลากหลายส่วนในอุตสาหกรรมเกม ทั้งที่อยู่ในแวดวงสตรีมเมอร์ อาจารย์ นายกสมาคม โดยมีเป้าหมายคือต้องการที่จะศึกษาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติ จึงมีผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนมาให้ข้อมูล รวมทั้งจะใช้ทุกกลไกที่มีสนับสนุนและส่งเสริมให้ธุรกิจเกมได้รับการสนับสนุนที่ตรงจุดจากภาครัฐ สร้างความภาคภูมิใจ รวมไปถึงสร้างรายได้ให้กับคนในวงการและประเทศชาติ โฟกัส นั่งแท่นที่ปรึกษา สสพรรคก้าวไกลดึงเป็นอนุกรรมการ อีสปอร์ต สาม ธันวาคม หกสาม ในการประชุมคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรที่อาคารรัฐสภา นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ สสฉะเชิงเทราเขตสี่พรรคก้าวไกล ในฐานะประธานอนุกรรมาธิการศึกษาอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมและ อีสปอร์ต ได้แถลงเปิดตัวคณะอนุกรรมาธิการศึกษาอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมส์และ อีสปอร์ต สภาผู้แทนราษฎร หนึ่งในนั้นคือโฟกัสจิรกุล นักแสดงชื่อดัง โดยนายจิรัฏฐ์กล่าวว่าการก่อตั้งคณะอนุกรรมาธิการชุดนี้ เพื่อผลักดันและขับเคลื่อนวงการเกมและอุตสาหกรรมเกมของประเทศไทย ทั้งนี้วงการเกมเติบโตในทุกระดับจากกิจกรรมเพื่อความบันเทิง ขยับไปสู่ธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท สร้างรายได้ อาชีพ โอกาส และชื่อเสียงให้กับผู้เล่น ประเทศไทยเรามีพร้อมทุกอย่าง ทั้งเงินทุน ตลาดที่ใหญ่โต แต่อุตสาหกรรมเกมไม่เติบโตเท่าที่ควร รวมทั้งยังเป็นอุตสาหกรรมนี้ยังต้องเติบโตอย่างโดดเดี่ยว ภาครัฐมีส่วนสนับสนุนบ้าง แต่ไม่ตรงจุดนัก ทำให้ประเทศไทยสูญเสียโอกาสที่จะสร้างรายได้ จนสิ่งที่ได้มาไม่สมกับศักยภาพที่ประเทศไทยมี รวมทั้งความรับรู้ของสังคมบางส่วนที่ยังมีทัศนคติต่ออุตสาหกรรมเกมว่าเป็นธุรกิจบาป เป็นการบ่อนทำลายเยาวชน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดจากขาดความเข้าใจในโลกปัจจุบัน และขาดความเข้าใจในอุตสาหกรรมเกม คณะอนุกรรมาธิการคณะนี้ประกอบด้วยบุคคลหลากหลายส่วนในอุตสาหกรรมเกม ทั้งที่อยู่ในแวดวงสตรีมเมอร์ อาจารย์ นายกสมาคม เป้าหมายคือต้องการจะศึกษาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติ เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนมาให้ข้อมูล รวมทั้งเราจะใช้ทุกกลไกที่เรามี สนับสนุนและส่งเสริมให้ธุรกิจเกม ได้รับการสนับสนุนที่ตรงจุดจากภาครัฐ สร้างความภาคภูมิใจ รวมไปถึงสร้างรายได้ให้กับคนในวงการและประเทศชาติ และหวังว่ารัฐบาลจะนำเอาข้อเสนอและผลการศึกษาของเราไปใช้พัฒนาอุตสาหกรรมเกมต่อไป โดยใน เฟซบุ๊ก ของสาวโฟกัส ได้มีการไลฟ์พาชมรัฐสภา พร้อมเผยแคปชั่นว่า พาทัวร์รัฐสภาใหม่ ครั้งก่อนอยู่แค่แยกเกียรติกาย ครั้งนี้ได้อยู่ในรัฐสภาแล้วจ้า ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาชมไลฟ์ พร้อมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ชาวเน็ตแห่ชม นันไมทองคำ ลูกกตัญญู พาพ่อแม่ขึ้นเครื่องครั้งแรก กระแสบนโลกออนไลน์กำลังชื่นชมความน่ารักและความกตัญญูต่อพ่อแม่ของนายอนันต์อาศัยไพรพนาหรือนันศิลปินลูกทุ่งชาวเผ่าปากากยอที่แจ้งเกิดจากการคว้าแชมป์ไมค์ทองคำหกจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดเมื่อเขาได้ลงภาพในวันที่พาคุณพ่อคุณแม่มากรุงเทพด้วยเครื่องบิน โดยนันโพสต์รูปตัวเขาที่อยู่บนเครื่องบินกับพ่อแม่ที่แต่งกายพื้นถิ่นเขียนแคปชั่นว่ามีเวลาว่างก่อนลุยงานพาพ่อกับแม่เที่ยวสักสองวันครับโดนบังคับให้ขึ้นฮ่าฮ่าเพราะอยากให้ได้ทำได้ลองในสิ่งที่ยังไม่เคยครั้งแรกตื่นเต้นหน่อยลุ้นตื่นเต้นกว่าก็ผมนี่แหละแม่เครียดมากผมเลยลุ้นจนขึ้นเครื่องยันลงเครื่องเลยทีเดียวที่ไหนที่ผมชอบผมก็อยากพาไปนั่นคือความตั้งใจที่อยากให้พ่อกับแม่ได้เห็น ชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมบางคนถึงขนาดบอกว่าตื่นเต้นดีใจกับคุณพ่อกับคุณแม่และนันจนน้ำตาไหลเลยขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเที่ยวให้มีความสุขเด็กดีของแม่แม่ขอให้ลูกพบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ นั่นคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดจำได้ว่าลูกเคยใฝ่ฝันว่าอยากพาพ่อกับแม่ขึ้นเครื่องบินสักครั้งสมความปรารถนาแล้วดีใจด้วยนะขอให้มีความสุขกับการเที่ยวพักผ่อนกับพ่อแม่นะครับ นอกจากการเล่าเรื่องแล้วนันยังพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานอาหารบนภัตตาคารรูฟท็อปหรูอีกด้วยซึ่งทำให้หลายๆคนเข้ามาชื่นชมที่เขาพาพ่อแม่เที่ยวและอวยพรให้เขาและครอบครัวเดินทางอย่างปลอดภัยชาวเน็ตแชร์ภาพนี้ออกไปเกือบห้าร้อยครั้งเลยทีเดียวโดยเจ้าตัวได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ของแฟนคลับว่า ขอบคุณแม่ๆทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับสำหรับนายอนันต์หรือนันไมทองคำเป็นหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีจากจังหวัดตากชื่อตามภาษาถิ่นของเขาคือหย่อพอเป็นชาวเผ่าปากากยอได้เข้าประกวดในรายการไมทองคำเป็นรายการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งไม่จำกัดเพศและอายุการศึกษาและอาชีพออกอากาศทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสามโดยนายอนันต์หรือนันเป็นผู้เข้าแข่งขันในหมายเลข เอ็ม สาม ที่มีการคัดเลือกนักร้องเข้าแข่งทั่วประเทศจนนันได้เข้ารอบ สี่ คนสุดท้ายการตัดสินมีทั้งคะแนนจากคณะกรรมการและผลโหวตจากทางบ้านซึ่งนันชนะการประกวดจากเวทีนี้ในซีซั่นที่ หก ได้ตำแหน่งแชมป์ไมค์ทองคำที่ หก นี้ไป แบงค์ปลอมระบาดพ่อค้าแม่ค้าโดนแล้วเสียหายเกือบหมื่น ผู้ใช้ทวิตเตอร์ในนาม เจ เอฟ ทวีภาพธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทจำนวน เจ็ด ใบ ระบุข้อความว่าช่วยกันรีทวีตค่ะทุกคน เราขายของแล้วเจอแบงค์ปลอมเกือบหมื่น โอ้ยคือหน้าชาไปหมด น้ำตาคลอเลย พิมพ์ไปมือสั่นไป คนที่ทำคือใจคอทำด้วยอะไร เนียนแบบเนียนมาก นี่ถ้าไม่เอามาฝากธนาคารคือจะไม่รู้เลยนะ ซึ่งในทวิตนี้ทราบชื่อผู้โพสต์คือคุณฟ้า ได้ตอบกลับคอมเมนต์ว่า นอกจากจะได้กระเป๋าฟรีแล้ว ยังได้เงินทอนไปอีกเจ็ดร้อยบาทด้วย ไม่ไหวแล้วอ่ะ เครียดจนจะอ้วกแล้ว ซึ่งคุณฟ้าทำอาชีพรับรีวิวสินค้าทุกประเภทและขายของต่างๆ นอกจากเธอจะโพสต์เตือนภัยเรื่องแบงค์ปลอม เธอยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปากกาที่สามารถตรวจสอบแบงค์ปลอมได้ และยังมีกลโกงจากมิจฉาชีพที่อยู่ๆมีพนักงานโทรเข้ามา แล้วบอกว่าโอนเงินเข้าผิดคน ให้ช่วยโอนเงินคืนให้หน่อย เธอจึงไปเช็คในแอปธนาคาร แต่ไม่มียอดเงินเข้า มิจฉาชีพขู่จะแจ้งความ คือตกใจมาก สรุปแฟนแนะนำให้โหลดแอปพลิเคชัน Who's Call เอามาไว้ในโทรศัพท์ แล้วนำเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาไปตรวจสอบ ซึ่งเบอร์นี้เป็นเบอร์ของมิจฉาชีพ แฮชแท็ก แอปดีบอกต่อ ทำให้ข้อความเตือนภัยนี้เป็นกระแสบนโลกออนไลน์ ชาวเน็ตส่งต่อเพื่อให้ระวังในการโดนหลอก ทีมข่าวมีวิธีการสังเกตธนบัตรปลอมแบบง่ายๆมาฝากกันค่ะ ให้ยกธนบัตรส่องกับแสงสว่าง จะเห็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ชัดเจน ทางด้านหน้าและด้านหลัง และรูปลายพุ่มทรงข้าวบิน โปร่งแสงเป็นพิเศษ เมื่อพลิกเอียงธนบัตร ส่วนที่เป็นสีทองของตัวเลข หนึ่งพัน จะเปลี่ยนสลับเป็นสีเขียว เมื่อสัมผัสด้วยปลายนิ้วมือจะรู้สึกสะดุดกับหมึกพิมพ์ที่อยู่บนผิวกระดาษ แถบฟอยล์สีเงินที่อยู่ด้านซ้ายของธนบัตร สามารถมองเห็นเป็นหลายมิติ และจะเปลี่ยนสีสะท้อนวาววับเมื่อเอียงธนบัตรไปมา เมื่อเอียงธนบัตรเข้าหาแสงสว่าง และมองจากมุมล่างด้านซ้ายเข้าหากึ่งกลางธนบัตร จะเห็นตัวเลขอาราบิก หนึ่งพัน ธนบัตรของจริงจะมีความทนทานและไม่ยุ่ยง่าย แต่ธนบัตรปลอมจะทำจากกระดาษคุณภาพต่ำ เมื่อถูกใช้บ่อยๆ จะนิ่มเป็นขุยและยุ่ยง่าย ฟิล์มรัฐภูมิ ตามคุณหญิงสุดารัตน์ ขอออกจากพรรคเพื่อไทย สี่ ธันวาคม หกสาม ที่ทำการพรรคเพื่อไทย นายรัฐภูมิโตคงทรัพย์ หรือฟิล์ม ได้ส่งจดหมายประสงค์ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย โดยนับตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป พร้อมระบุเหตุผลการลาออกผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวรัฐภูมิโตคงทรัพย์ โดยโพสต์ภาพครั้งการทำงานในการเข้าประชุม และแจกจ่ายของให้ประชาชนว่า การทำงานด้านการเมืองของผมมีจุดยืนของตัวเองชัดเจนเสมอนั่นคืออุดมการณ์สิ่งนี้คือสิ่งเดียวที่ทำให้ผมต้องหนักแน่นมีจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจนคุณหญิงสุดารัตน์คือผู้ใหญ่ที่ผมเห็นอุดมการณ์ชัดเจนและเป็นผู้ให้โอกาสผมได้เรียนรู้งานต่างๆมากมายรวมทั้งมอบหมายหน้าที่ให้ได้ลงมือทำงานในพรรคขนาดใหญ่ที่มีการทำงานเป็นระบบและเป็นที่รักของประชาชนทั่วประเทศ วันนี้ถ้ามีใครถามถึงจุดยืนของผมผมมั่นใจว่าผมก็จะขอยืนยันอุดมการณ์เดิมของผมและขอเลือกทำงานเคียงข้างผู้ใหญ่ที่ผมเลือกว่าท่านคือผู้ที่เป็นต้นแบบอุดมการณ์ในการทำงานด้านการเมืองผมอยากทำงานเป็นหนึ่งกำลังหลักของชาติโดยใช้ความรู้ความสามารถและเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงของผมในการสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติและเคียงข้างผู้ใหญ่ที่มีวิสัยทัศน์เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของปากท้องพี่น้องประชาชน แฮชแท็ก ขอบคุณที่รักกัน แฮชแท็ก Good Day Thailand แฮชแท็ก ฟิล์มรัฐภูมิ ทั้งนี้นายรัฐภูมิได้เข้าสมัครสมาชิกพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านการชักชวนของนายตรีรัตน์สิริจันทโรภาสแกนนำกลุ่มคนรุ่นใหม่พรรคเพื่อไทยและอดีตผู้สมัครสสกทมโดยมีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคและนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพอดีตเลขาธิการพรรคให้การต้อนรับขณะนั้น หลังจากคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อดีตประธานคณะยุทธศาสตร์และแกนนำคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสาม ที่ผ่านมาและยังมีอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยด้วยเช่นกันประกอบด้วยนายโภคินพลกุลนายวัฒนาเมืองสุขและนายพงศกรอันนพพร รวมทั้งล่าสุดคือนายฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ เฮียบุ้งคนจริงจ่ายจริงใครเจ็บเราคือครอบครัวไม่ทิ้งกัน สี่ ธันวาคม หกสาม นายปกรณ์พรชีวางกูลหรือเฮียบุ้งเป็นที่รู้จักกันในนามผู้สนับสนุนเงินค่าอาหารค่าอุปกรณ์และของอื่นๆให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรได้ออกมาโพสต์ภาพสลิปการโอนจ่ายเงินค่ารักษาตัวของผู้บาดเจ็บให้กับโรงพยาบาลเป็นจำนวนเงิน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาทพร้อมเขียนข้อความว่าอันนี้คือค่ารักษาของคนคนเดียวนะเพิ่งจ่ายไปเมื่อวานนี้เองเอามาให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าจะโพสต์เอาหล่ออะไร แต่จะบอกย้ำว่าเราทุกคนคือครอบครัวเดียวกัน ถึงคนในครอบครัวจะแตกแถว จะงอแง จะประสาทแดกแค่ไหนไปบ้าง หรือจะไม่รู้จักโตเป็นผู้ใหญ่สักที ก็ตำหนิติติงกันไปตามเนื้อเรื่อง ใครเจ็บตัวมา พวกเราก็ดูแล ไม่มีพวกใครพวกมันแน่นอน การที่ทางเราพยายามทำทุกอย่างให้มันเป็นระบบ มันก็เพื่อให้ง่ายต่อการประสานงานกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ แล้วก็ดูแลกันไม่ทั่วถึง มันก็แค่นั้น บุ้งไม่สนใจหรอกว่าจะเกลียดกันไหม แต่ถ้าวันนี้ใครยังอยู่ในขบวนการ และเจ็บตัวจากการขับเคลื่อน ก็นับว่าทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันแน่นอน คนอย่างบุ้งไม่มีทางเอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนกับเรื่องขบวนการ เพราะโตแล้ว และถ้าจะมีใครคิดแบบนั้นก็ไม่ว่ากัน คนในขบวนการเยอะแยะ ถ้ามันจะมีคนที่แก่แต่อายุปะปนมาบ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจอะไร จากกรณีวันที่ สาม ธันวาคม หกสาม นายปกรณ์ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า ถึงพี่น้องอาชีวะนะครับ เมื่อคืนที่ว่ามีอาชีวะในสังกัดภาคีกาดถูกฟันหัวหลังออกจากม็อบ เห็นว่าน้องสวมปลอกแขนกาดอาชีวะด้วย ไม่ต้องห่วงเรื่องค่ารักษานะครับ ตอนนี้หมอทศกับพยาบาลแหวนเข้าไปดูให้ละ ก็ให้รักษาตามสิทธิ์ที่มี ค่าใช้จ่ายเกินที่นอกเหนือจากนั้น ทางเราจะจัดการให้ครับ จนกลายเป็นที่มาของโพสต์นี้ เรียกความสนใจจากชาวเน็ต ผู้ที่สนับสนุนและมีอุดมการณ์เดียวกัน ต่างเข้ามาชื่นชม และแชร์ข้อความต่อออกไป ส่วนใหญ่ถึงขนาดคอมเมนต์ว่า หากลงสมัครเลือกตั้งนายกก็จะเลือกเฮียบุ้ง ขอแสดงความนับถือและขอแสดงความคารวะครับผม ผมรักท่านผู้นำครับ เอาไปเลย เอาไป ใจเราเอาไปได้เลย ขอชื่นชมหัวใจจริงๆครับ ขอบคุณที่ดูแลเด็กๆคุณคือกำลังสำคัญที่ทำให้พวกเขาเดินต่อไปได้ เพื่ออนาคตของลูกหลานครับ หรือบางคนที่ออกมาบอกว่าดีแล้ว ที่ออกมาโพสต์บ้างก็ได้ เผื่อให้พวกที่อคติได้ดู ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นประเด็นในโลกออนไลน์ ที่ชาวเน็ตใน Twitter ได้ตั้งคำถาม และอยากให้ชี้แจงในเรื่องของเงินบริจาคว่าเอาไปทำอะไรบ้าง สรยุทธ์ใกล้เป็นอิสระลุ้นวันออกคุก รับพระราชทานอภัยโทษ สี่ ธันวาคม หกสาม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษนี้ จะมีผู้ต้องขังได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำ จำนวนประมาณ สามแสน ราย จากเรือนจำทั่วประเทศ ตามมาตรา หก นอกจากนี้ยังมีนักโทษเด็ดขาดที่ได้รับสิทธิ์เข้าหลักเกณฑ์ ลดวันต้องโทษ ตามพระราชกฤษฎีกาฉบับดังกล่าวอีกกว่า สองแสน ราย สำหรับผู้ต้องขังที่เป็นนักการเมืองส่วนใหญ่ไม่อยู่ในเกณฑ์ได้รับการพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวออกจากเรือนจำเนื่องจากกระทำความผิดตามบัญชีแนบท้ายแต่จะได้รับการลดวันต้องโทษตามสัดส่วนเพื่อเข้าสู่กระบวนการพักการลงโทษปล่อยตัวก่อนครบกำหนดโทษได้แก่นายสรยุทธ์สุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวและพิธีกรชื่อดังถูกศาลพิพากษาจำคุก หก ปี ยี่สิบสี่ เดือนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกสาม ในคดีฐานสนับสนุนพนักงานกระทำความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ พอศสองพันห้าร้อยสอง ไม่รายงานการโฆษณาเกินเวลาทำให้บมจ.อสมท เสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท จะได้รับการลดโทษตามสัดส่วนโดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนสิงหาคมนายสรยุทธ์ก็ได้รับการลดโทษมาแล้วคาดว่าเดือนมีนาคม หกสี่ จะครบกำหนดเวลาที่ถูกจำคุกและได้รับการปล่อยตัว หากย้อนไปเมื่อวันที่ศาลพิพากษาในคดีสรยุทธ์ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ เฟซบุ๊ก ของสรยุทธ์เขียนระบุว่าต้องยอมรับให้ได้แม้ชีวิตจะเริ่มต้นอีกครั้งในคุก แล้วค่อยพบกันใหม่ ซึ่งในระหว่างการถูกคุมขังนายสรยุทธ์ได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำโดยกรมราชทัณฑ์จัดทำรายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำขึ้นเพื่อไว้สำหรับเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้ต้องขังภายในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศซึ่งรายการดังกล่าวเป็นการฝึกวิชาชีพด้านการตัดต่อและการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ของผู้ต้องขังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร หลังจากที่กรมราชทัณฑ์ได้เปิดให้ผู้ต้องขังรับชมแล้วมีประชาชนสื่อมวลชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากจึงนำออกเผยแพร่บน เฟซบุ๊ก เพื่อให้ทุกท่านได้รับชมและรับทราบถึงภารกิจของกรมราชทัณฑ์ รายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำมีความยาวประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ให้ความรู้ผู้ต้องขังเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกด้วย ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวจะต้องเข้าอบรมในโครงการโคกหนองนาโมเดลเป็นเวลา สิบห้า วันโดยคาดว่าจะเริ่มอบรมรุ่นแรกวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้